ถ้าเป็นส่วนที่นิยมสุดก็เป็นเนื้อน่องสะโพกนะ ก่อนจะเสิร์ฟก็จะมีตัวนี้ฮะเป็นซีอิ๊วขาวเห็นไหมฮะข้างล่างเป็นน้ำซีอิ๊วขาวนะ ข้างบนน่ะจะเป็นน้ำมัน ตรงนี้คือน้ำมันงา ถ้าเอามาใส่ให้เขาได้กลิ่นก็พอ เพราะไก่กับน้ำมันงาเนี่ยเข้ากัน ใช่ครับ มันจะหอม สมัยคุณพ่อครับ ขายมาก็ 20 ปีได้แล้ว ก็มาอยู่นครปฐมได้ 2 ปีกว่าข้าวมันไก่ที่นี่ก็แตกต่างกับทั่วไปตรงไหน จะเป็นไก่ที่เหมือนกับเป็นไก่บ้านเนาะ หนังจะไม่เหมือนกัน จะเป็นเหลืองๆหน่อย ออกเหลืองๆ แล้วก็ตับจะเหลืองๆหน่อยนะ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยขายเดือนหยุดเดือนเพราะว่าเลี้ยงเอง อันนี้ไก่ที่เป็นหนังเหลืองๆอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอาหารการกิน แล้วก็ อายุของเขา อายุเขาส่วนใหญ่เนี่ยเดือนกว่าๆ2 เดือนเขาก็เชือดแล้วนะ แต่ไก่บ้านเนี่ยไม่ได้ ถ้าเดือน2 เดือนเนี่ยจะเหนียว น่องสะโพกจะกรึบๆแน่นๆหน่อย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะถ้าอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นหน้าอกไม่หนังอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไก่ตลาด ราคาถูกจริงครับ แต่ว่าเนื้อมันน่ะจะยุ่ย มันจะไม่แน่นแล้วก็มันจะเละๆ
อ๋อ
อันนั้นจะอีกเกรดหนึ่งเลย มันจะโลนึงไม่กี่บาทครับ อันนี้จะโลละเป็นร้อยขึ้น รับมาก็แพงครับ แล้วก็ ต้องคัดอีกทีหนึ่งด้วย คือไก่เนี่ยมันจะมีอาหารเม็ดกับอาหารที่ธรรมชาติพวกข้าวเปลือกข้าวโพดลำละเอียดลำหยาบอะไรพวกนี้ครับ สูตรของเขาก็จะธรรมชาติเยอะ เม็ดน้อย อาหารเม็ดน้อยประมาณไก่มันมีพันธุ์เยอะ
อ๋อ
ไก่เนื้อ ไก่ไทย ไก่ชน
อ๋อ
ไก่สามสาย อันนี้จะเป็นสามสายมันจะผสมกันเยอะ น้ำจิ้มก็จะ สไตล์สิงคโปร์แต่ว่าไม่เน้นเยอะเป็นภาษาสไตล์ไทยไปด้วย
อ๋อค่ะ
ที่นี่จะออกไม่หวาน จะเป็นเปรี้ยวเค็ม ถ้ามีหวานก็คือน้ำราดเอ้ยน้ำซอสอะเนาะ ลุงโฮตั้งแต่เมื่อก่อนไม่ได้ทำข้าวมันไก่หรอกครับ ขายไก่สดที่ตลาด แล้วคราวนี้ขายไก่มันไกลฮะ ไปขายที่ซังฮีบ้านอยู่สมุทรสาครแต่นั่งรถไปขายซังฮี
อ๋อ
ก็ไม่ไหวก็มาทำข้าวมันไก่ที่ร้าน จริงๆ คุณลุงชื่อวีชิกโฮครับ โฮเนี่ยเป็นแซ่ของเขา แล้วก็อยู่ที่เก่าเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะตั้งชื่อร้านยังไงก็เรียกตามนามสกุลเลยลุงโฮ บางคนก็เรียกข้าวมันไก่ริมคลอง ข้าวที่นี่จะเป็นข้าวมันที่เป็นหอมมะลิล้วนนะ แล้วก็ จะเป็นยี่ห้อที่คัดมาแล้วมี 3-4 ยี่ห้อ ยี่ห้อเนี้ย ข้าวมันไก่ที่สุดแล้ว อันนี้เป็นพวกกระเทียมกับหอมเจียวอะไรพวกนี้นะฮะ กระเทียมเจียว คลุกเฉพาะตอนจะตักดีกว่า อันนี้ให้เขาอบไปก่อน ข้าวอุปรุงฮะ ใส่หลายอย่าง มีเยอะเลยครับ กว่าจะได้สูตรก็เยอะฮะ วันหนึ่ง ประมาณ 10 กว่าตัว 20 กว่าตัวครับ ช่วงที่เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ขายนาน 6:30ถึงประมาณ บ่ายโมงครึ่งเองครับ ฝากร้านหน่อยนะครับ ร้านอยู่วัดเสถียรรัตนารามถ้าปักหมุดนะ ร้านจะเปิด 6:30ถึงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ทุกวันยกเว้นวันอังคาร วันอังคารหยุดทุกวันนะครับ ส่วนเครื่องใน คนที่รักตับมากๆมาก่อนสัก 10 โมง ก่อน 10 โมงเนี่ยน่าจะมีแน่นอน ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านข้าวมันไก่นายโฮ ย้ายมานครปฐมแล้วครับ เปรี้ยวปากรีวิว